بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเอ็นดูเมตตาที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่บรรดาผู้ชมที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการเรื่องจริงที่อยากบอกทุกๆท่านครับ ท่านผู้ชมที่รักในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับเมื่อวันวานเราได้พูดคุยกันนะครับกับอะกีดะห์ของคนที่เป็นซูฟีตะริกัตที่อ้างตนว่าวันนี้เขาเนี่ยเป็นผู้ที่รู้นะครับสิ่งที่มัน เร้นลับนะครับพ้นญาณวิสัยของมนุษย์มนาทั่วๆไปนั่นก็คือคนที่เป็นอยู่ในกลุ่มของอาลุลกัชฟี ซึ่งเขาจะอ้างนะครับว่า เขาเนี่ยสามารถที่จะอย่างรู้นะครับรู้ฟ้ารู้ดินรู้สิ่งที่อยู่ในอาลัมบารซักรู้สิ่งที่อยู่ในกูโบสว่าวันนี้ใครเป็นอย่างไรอะไรตาอะไรไปบ้างคนธรรมดาอย่างเราเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ซึ่งมาวันวานตัวผมเองแล้วก็ท่านอาจารย์อับดุลฮากีมก็ได้นำเสนอนะครับว่าอะกีดะห์ของคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยต้องมีความเชื่อว่าอะไรครับ อาลัมบารซักเนี่ยเป็นโลกที่กั้นระหว่างดุนยากับอาคิเราะห์นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสอนทรงบอกกับเรานั่นก็คือคนที่เสียชีวิตจากโลกดุนยาไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องกลับไปพบกับอีกโลกหนึ่งก็คืออะไรโลกอาลัมบารซักหรือที่เราเรียกกันว่าในกูโบนะครับเพราะฉะนั้นความเชื่อของคนที่เป็นมุสลิมนั่นก็คืออะไรครับการลงโทษในอาลัมบารซักการลงโทษในกูโบเนี่ยถ้ามีตัวบทหลักฐานที่ชัดเจนที่มาจากท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าคนเหล่านี้จะต้องถูกลงโทษลงโทษอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนั้นเราก็เชื่อไปตามตัวบทส่วนเรื่องเล่าต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่มันมีมากมายเหลือเกินในกลุ่มซูฟีตะริกัตที่เอาเรื่องเล่าคนนั้นมาอ้างที่เอาเรื่องเล่าคนนี้มาอ้างแล้วก็ไปไปบอกไปเชิญชวนไปอะไรไปสำทับไปขู่ให้กับคนที่เป็นลูกญะมาอะห์ของตัวเองเกิดความเกรงกลัวเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกต้องถ้าเกิดว่ามันเป็นหะดีษที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็นหน้าที่กับสำหรับคนที่เป็นผู้รู้จะต้องจะต้องเผยแพร่แล้วก็จะต้องบอกกล่าวกันส่วนเรื่องหนึ่งเรื่องใดก็แล้วแต่ที่มันเป็นนิยายปรัมปราเพื่อเป็นการเสกสรรปั้นแต่งนะครับเรื่องเหล่านั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะให้คนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเกิดความเกรงกลัวถ้าเกิดว่ามันตรงต้องตามหลักการของอิสลามก็ยินดีนะครับที่เรานั้นจะต้องช่วยกันสอนช่วยกันบอกช่วยกันตักเตือนแต่ส่วนเรื่องใดก็แล้วแต่ที่พยายามชักจูงแล้วก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดถ้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่พูดหน้าที่ของคนที่เป็นผู้รู้นะครับก็จะต้องช่วยกันปกป้องปกปักรักษาซุนนะห์ที่มาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เต็มความสามารถที่สุดเรียนเชิญพบกับท่านอาจารย์อับดุลฮากีมมังเดชะก่อนครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد الداعي إلى الحق وإلى صراط مستقيم أما بعد พี่น้องผู้ชมรายการเรื่องที่อยากบอกทุกๆท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขความสันติความเอ็นดูเมตตาที่มาจากเอกองค์อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอจงประสบแด่ท่านพี่น้องผู้ชมผู้ฟังรายการเรื่องที่อยากบอกทุกๆท่านครับพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับอาจารย์มุฮัมมัดครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ผมได้พูดถึงที่นักซูฟีเขาอ้างว่า
อืม
คนที่จะได้รับเกียรติ
อืม
นะเกียรติจากอัลลอฮ์ก็คือการที่อัลลอฮ์จะให้คนต่างๆเหล่านั้นได้รู้ได้เห็นในสิ่งที่พ้นญาณวิสัย
ครับ อืมคือเห็นในสิ่งที่ไม่ได้รับ
เห็นในสิ่งที่มันเร้นลับ
อืม
อย่างที่เราได้ยกตัวอย่างไปแล้วนั่นก็คือเห็นคนในกูโบรกำลังถูกทรมาน
ครับ
นะคนต่างๆเหล่านี้เขาจะเรียกว่าอาลุลคัช
อืม
ไม่ใช่อาลุลกาฟีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง
คนละเรื่องนะ
คืออาลุลกาฟีเนี่ยคนละเรื่องอาลุลกัชฟีกาฟชีน
อาลุลคัช อืม
แล้วก็อะไรนะ
ฟา
ฟะ
อืมกาฟชินฟา
อืม อืม
เห็นคนในกูโบรกำลังถูกทรมาน
ครับ
รู้เรื่องราวในอดีต
อืม
รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
ครับ
หรือรู้แม้กระทั่งวันตายของตนเอง
อืม
เป็นคนที่มีญาณวิสัย
ครับ
หรือที่เราเรียกกันว่าคนมีคัชนั่นเอง
อืม
อย่างที่เราพูดเราคุยกันไปแล้วเมื่อวานนี้ว่า
ครับ
คนเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรู้ ในเรื่องราวที่อยู่ในบารซักได้ยกเว้น
อืม
หะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้
อืม
ว่าคนจะลงโดนลงโทษแบบนี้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 นะ
อืม ครับ
รู้อย่างที่นบีบอกแต่ถามว่าเราเห็นไหมล่ะ
อืม อืม
ไม่เห็น
ถ้าเราไม่เห็นแล้วก็อย่างว่าเราก็จินตนาการกันไปเรื่อย
ใช่แล้วมันจินตนาการได้ไหม
อืม
ไม่ได้ ก็ในเมื่อนบีบอกเอาไว้แบบนี้แต่เรา
อืม
คนคนจะถูก ตีตีแบบไหนอ่ะเอาอะไรตีอ่ะ
อืม อืม
อ่า แล้วมันจะรู้ไหมล่ะแบบไหนอะไรยังไงอ่ะ
อืมก็เหมือนเหมือนกับที่นบีเดินผ่านกุโบรไปอ่ะ
เนาะ ใช่
นบีบอกว่า คนสองคนกำลังลงโทษคำว่ายูอัซซิบานนี่ก็คือการลงโทษการลงโทษมีหลายรูปแบบนะ
อืม อืม
แล้วตกลงเราจะไปบอกยังไงในเมื่อในเมื่อนบีพูดอย่างนี้คือคนทั้งสองหลุมเนี่ยคือสองกุโบรเนี่ยที่เดินผ่านไปเนี่ยกำลังถูกลงโทษอยู่
อันเนื่องมาจาก
เอออันเนื่องมาจากมีเหตุผลนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอัลลอฮ์ก็ลงโทษคือกำลังจะเตือนว่าสองกุโบรเนี่ย
อืม
ทำความผิดไม่ได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่โตมโหฬาร
เรื่องเล็กๆ
เรื่องเล็กๆแต่ถามว่าที่นบีพูดคำว่ายูอัซซิบานี่เนี่ย
อืม
หมายถึงว่ากำลังถูกลงโทษอยู่การลงโทษลงโทษชนิดไหนอ่ะ
อืม
เอาไม้มาตีเอาไฟมาจี้หรือว่ายังไง
อืม อืม
คือนบีบอกว่ากำลังถูกลงโทษก็คือลงโทษจบ
อืม
ถ้าพวกเราเนี่ยเราก็เชื่อไปตามนี้แต่ถ้าอาลุลกัชฟีไม่ใช่อย่างนี้แน่
อืม
มันก็เห็นไง
เขาเห็นเขาเห็นแล้วก็จึงจึงสามารถให้กับจึงสามารถที่จะอธิบายให้กับลูกศิษย์ลูกหาเขาได้
อืม เขาเรียกตะซาวุตไง
เออ
แสดงเอาให้เป็นภาพเดี๋ยวมาเล่าเห็นภาพได้เออโอ้ตกลงคนนี้ถูกลงโทษอย่างนี้หนึ่งสองสามสี่ว่าไป
อืม
เหมือนกับที่เขาเห็นอะไรเออซาบิดบุนานี่ยืนละหมาดอยู่ไง
อืม
เห็นขนาดนั้นเลยนะ
นั่นแหละ คือสิ่งที่เขาได้อ้างเอาไว้
อืม
แต่ถามว่าอะห์ลุสซุนนะห์เป็นยังไง
อืม
มันไม่ใช่อย่างที่เราพูดคุยกันไปเมื่อวาน
ครับ
จริงอยู่นะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของอะห์ลุลกะชัฟ
อืม
แต่เรื่องที่เรานำมาพูดคุยกันเมื่อวานเนี่ยเราเคยพูดกันไปแล้ว
ครับ
ยกตัวอย่าง
อืม
ว่ามันเป็นแบบไหนเขาเดินไปแบบไหนขอดุอายังไงกี่มากน้อยห้าสิบปีที่ลูกสาวมาเล่าให้ฟังอบูซันนานกลับบ้านไปถามเราเคยพูดกันไปแล้ว
อืม ครับ อืม ครับ
ทีนี้ว่าถ้าหากจะเอาให้ละเอียดอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวผมจะพูดอีกรอบหนึ่ง
อืม
ยกมาเลยที่เขาได้อ้างเอาไว้อ้างเอาไว้อ้างเอาไว้เป็นคำพูดของซาบิตบูนานี่
อืมอืม อืม
ว่าขอดุอาแบบไหนอะไรยังไงอินชาอัลลอฮ์
ครับ
แต่ที่ไม่พูดเนี่ยเพราะเราเคยพูดกันไปแล้วอาจารย์มุฮัมมัด
อืม ครับ
เราเคยพูดกันไปแล้ว
เราน่ะพูดซ้ำพูดซากพูดเรื่อยพูดบ่อย
อืม
พูดบ่อยนะถามว่าที่ทำไมต้องพูดบ่อยเพราะเวลาเราพูดไปกริ้งมาละ
อืม อืม
อาจารย์อ่านหนังสือใหม่อาจารย์รู้หน้านี้หรือเปล่าอาจารย์ที่อาจารย์พูดไม่ซอฮีนะอ้าว
อืม และหลักเกณฑ์หลักการของการที่จะนำเรื่องราวดออีฟมาใช้เนี่ย
อืม ก็นั่นไง
มันมี
มันต้องมีเงื่อนไขนะ
ใช่
ไม่ใช่ว่าหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเราจะเอามาได้หมดเราต้องตรวจสอบด้วย
ใช่
ไม่ใช่ว่าวันนี้ดูเดี๋ยวหลักฐานที่เขาอ้างมาเนี่ยนะถามว่าเนี่ยอย่างที่เราพูดอบูซันนานเนี่ย
อืม อืม
คือใครอ่ะ ไปดูซิไปเปิดดูซิตกลงเบาะของอบูซันนานเนี่ยคือใคร
อืม
เมียอบูซันนานคืออบูซันนานมีคุณลักษณะชักศิยะบุคลิกเป็นยังไงเป็นคนที่ชอบโกหกหรือว่าอะไรหรือเปล่า
อืม
ทำไมเราไม่ดูเลยอ่ะ เราต้องเช็คเราต้องดูนะถ้าเกิดว่าเรื่องนั้นเป็นอะกีดะห์
อืมผมบอกไว้ก่อนนะว่า
อืม
เรื่องเนี้ยเรื่องของซาบิตบูนานีเนี่ย
ครับ
เป็นเรื่องที่นักวิชาการส่วนมาก ส่วนมาก
ยุมฮูดอุลามะเลย
บอกว่าเป็นเรื่องราวที่มันดออีฟ อ่อนหลักฐานซึ่งคนที่เขาโต้ผมมาเนี่ยเขาก็ยอมรับ
อืม อืม
ว่ามันเป็นเรื่องราวดออีฟอ่อนหลักฐานเอ้าแล้วท่านจะมาพูดทำไมในเมื่อท่านยอมรับ
เออ แสดงว่าความเข้าใจตรงกันละ ในเมื่อคนเราเนี่ยจะเป็นมุสลิมที่มีความบริสุทธิ์ใจจริงๆอะนะ
อืม
มีความบริสุทธิ์ใจจริงๆในเมื่อเขายอมรับว่าอบูซันนาเรื่องที่เกิดขึ้นกับท่านซาบิตบุนานี่เป็นเรื่องอ๋อดออีเป็นเรื่องเล่าที่แบบอ่อนน่ะ
อืม
หาหลักฐานว่าก็ยอมรับว่าอ่อนก็เลิกสิ
อืม
ยากไหมเนี่ย
ใช่
ก็แล้วก็ไปหาเรื่องที่มันซอเฮียซอเฮีย
ที่เขานำมาโต้ผมเขายอมรับว่าเรื่องราวของต่างๆเหล่านี้ซาบิตบูนานี่มันเป็นเรื่องราวของดออีฟ
อืม อืม
แต่ที่เขานำมาโต้ผมอันเนื่องมาจากว่าซาบิตบูนานี่ถ้าผมจำไม่ผิดอยู่ในยุคตาบีอีน
ครับ อืม อืม
อยู่ในยุคตาบีอีนซาลัฟไง
แล้วยังไง
ซาลัฟไง
อ่า
การกระทำของซาลัฟไง
อืม
การกระทำของซาลัฟไงผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ
คำพูด
อืม
การกระทำการยอมรับของคนในยุคนั้นน่ะ
อืม
ซอฮาบะห์นี่เราไม่เถียงนะ
เออเออ
เราไม่เถียงนะเอาตาบีอีนและตาบีอีตาบีอีนคำพูดการกระทำการยอมรับถ้าหากว่ามันตรงกับกุรอานตรงกับหะดีษตรงกับซอฮาบะห์เรานำสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมาเป็นประโยชน์กับตัวเรา
ครับ ได้
ได้
อืม
นำมาคิดไงอ่าอย่างเช่นมีอะกีดะห์มีหลักความเชื่อแบบซะลัฟ
อืม อืม
ว่าไป
อืม
มีแนวคิดเกี่ยวกับกุรอานมีแนวคิดเกี่ยวกับหะดีษดออีฟมีแนวคิดกับกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เหมือนกับชาวซะลัฟเออเหมือนอ่าใช่เหมือนกับชาวซะลัฟ
อืม ครับ
ว่ากลุ่มนี้มันหลงกลุ่มนั้นมันหลงกลุ่มนี้มันหลง
อืม
ซะลัฟมีการดำเนินชีวิตแบบไหนอย่างไร
อืม
ที่มันสอดคล้องนะที่มันสอดคล้องและซะลัฟมันต้องดีทั้งหมดแหละเพราะนบีมาประกันเอาไว้แล้ว
ครับ อืม อืม
แต่ว่า
อืม
คนในยุคนั้น
ครับ
ไม่ใช่ดีทั้งหมด
ถูกต้อง
ไม่ใช่ดีทั้งหมดแต่คนที่นบีประกันยุคที่นบีมาประกันคือยุคสามร้อยปีแรก
อืม อืม
แต่ถามว่าที่เราพูดกันเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยความเข้าใจของท่านคือว่า
อืม
ตาบีอีนเนี่ย หรือตาบีอิตตาบีอีนคำพูดการกระทำการยอมรับสามารถนำมาเป็นบทบัญญัติได้เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่
อืม
เพราะอะไร
ครับ
คำพูดการกระทำการยอมรับของตาบีอีนหรือตาบีอิตตาบีอีนเขาเรียกว่าหะดีษมักตุอ
อืม
มันไปไม่ถึง
คือคนคนนี้เขากำลังจะอ้างว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็นี่ไงตาบีนนบีรับรอง
มานำมาเกี่ยวกับบทบัญญัติของศาสนาไม่ได้
อืม
ไม่ได้
อืม
ยิ่งเรื่องของหลักความเชื่อเนี่ยไม่ได้
ครับและเรื่องนี้มันก็เป็นหลักความเชื่อด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้พูดคุยกันเนี่ยอาจารย์อับดุลฮะกีม
อืม
เขาอ้างกันว่าก็ใช่เนี่ยเป็นยุคเป็นยุคสามร้อยปีแรกที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทรงรับรอง
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือศตวรรษที่ดีที่สุดเอ่อที่ดีที่สุดคือยุคนี้ยุคนี้ร้อยปีแรกแล้วก็ต่อมาต่อมาต่อมา
อืม
ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นตาบีอีนเนี่ยต้องไปเช็คประวัติด้วยต้องไปต้องไปเช็คอะกีดะห์ด้วยนะ
อืม
ไม่ใช่ว่าตาบีอีนทุกคนเนี่ยอย่างสมมติในยุคนั้นตาบีอีน มีกี่คนดี มีสองแสน
อืม
สมมติตาบีอีนมีสองแสนเอาสองแสนคนนะใช่ตาบีอีนทั้งหมดหรือเปล่า
อืม
คือความเชื่อถ้าเกิดว่าความเชื่อมันไปสอดไปสอดคล้องไปเหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์เหมือนกับบรรดาซอฮาบะห์เหมือนกับคำสอนของท่านนบีตามสิ
อืม
และก็ถามว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่ท่านอ้างบอกว่าเป็นตาบีอีนตาบีตาบีนสอดคล้องไหมล่ะกับคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม
ถ้าสอดคล้องเราจะมีปัญหาอะไรล่ะ
ใช่
ก็ตามไปสิ
แต่นี่มันไม่สอดคล้องไง
ก็นี้มันไม่สอดคล้องถ้าเกิดว่ามันไม่สอดคล้อง แล้วก็ยอมรับด้วยซ้ำไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเป็นเรื่องเล่าที่มันดออีฟ
อืม
เอามาเป็นหลักฐานอ้างอิงไม่ได้ก็หยุดสิครับ
เออก็ยอมรับแล้วก็หยุด
ก็หยุดแล้วก็ไปลบแล้วก็ไปฉีกหน้านั้นทิ้งด้วยที่เราเรียกร้องน่ะแล้วเราเรียกร้องมานานแล้วด้วย
อืม ใช่ ใช่ ไม่ใช่ว่าพอพอรู้ว่ามันดออีฟ
อืม
แล้วก็ยังจะมาเอาเอาเรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาทำให้คนสับสน
เออถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้เขายอมรับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อ่อนนะอ่อนหลักฐานถ้าจะทำคนเดียวนะทำไปเถอะเชิญเชิญ
อืม
แล้วก็ไปตอบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยแต่อย่าเอาอะไรแต่อย่าเอาพี่น้องของผมเนี่ย ไปหลงด้วยถ้าจะหลงหลงไปคนเดียว
อืม อืม ทีนี้อาจารย์มุฮัมมัด
ครับ
เข้าเรื่องนะพวกอาลุลกะชัฟ
อืม อืม
เขาบอกว่า ผู้ที่มีมะริฟัต
รู้จักอัลลอฮ์
รู้จักอัลลอฮ์จะถูกเรียกว่าชาวอาริฟบิลละห์ก็คือผู้ที่รู้จักอัลลอฮ์อย่างแท้จริง
อืม อืม
มะริฟัตในตามหลักฮะกีกัตนั้น
อืม
ตามหลักฮะกีกัตนะ
ข้อเท็จจริง
ชาวอาริฟบิลละห์จะกล่าวว่า
ครับ
ชาวอาริฟบิลละห์ก็คือคนที่ มะริฟัต นะชาวอาริฟบิลละห์จะกล่าวว่าฉันรู้จักพระเจ้าด้วยกับพระเจ้าของฉัน
อืม
หมายความว่ายังไง
อืม
ด้วยกับความโปรดปรานของพระองค์ที่ประทานความรู้ให้เฉพาะบุคคล ก็คืออัลลอฮ์ตะญัลลีซิฟัต
อืม
อัลลอฮ์มอบให้กับคนคนนั้นได้รู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้
อืม
รู้ในสิ่งที่มันพ้นญาณวิสัย
อืม
เขาบอกว่าฉันรู้จักพระเจ้าด้วยกับพระเจ้าของฉันอัลลอฮ์ให้ฉันรู้เองอัลลอฮ์ให้ฉันรู้เองเขาว่าอย่างนั้น วิชวิชาการที่ได้มาเนี่ยมันมีวิชาหนึ่งที่
อืม
ถูกเรียกว่า
ครับ
วิชาละดุนนี
อืม มาแล้วมาแปลกๆแล้วมา
วิชาละดุนนี
ละดุนนี อืม
วิชาละดุนนีหมายถึงเป็นวิชาที่อัลลอฮ์ทรงเปิดให้รับรู้เป็นการส่วนตัว
อืม
เป็นวิชาที่อัลลอฮ์สอนให้ได้รู้ในทางอิลฮาม
ดลใจ
ดลใจ
อืม
ความรู้เกิดขึ้นในหัวใจผู้นั้นเองโดยไม่ผ่านสื่อใดๆความรู้ที่อัลลอฮ์มอบให้กับคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้ที่เป็นอัลลุกะชัฟเนี่ย
อืม อืม
เป็นความรู้ที่อัลลอฮ์อิลฮามให้
อืม
ไม่ต้องผ่านนบี
อืม ต่อยคือพูดง่ายๆลงโดยตรงเลย
ลงโดยตรง
อัลลอฮ์มานี่อย่างสมมติว่าอ่าคนนี้นะอ่าอยากจะจะสมมติคือพูดง่ายๆลงมาด้วยกับตัวคนนี้โดยตรงเลย
อืม
คือไม่ต้องผ่านสื่อไม่ต้องผ่านอะไรทั้งนั้นลงมาเลยลงมาเลยลงมาหาคนนั้นเลย
ใช่ อืม
อืม
ผู้ที่รู้วิชานี้จึงสามารถที่จะรู้แจ้งแดงแจ๋ตลอดทุกเรื่องพบเห็นสิ่งใดก็สามารถที่จะรู้อดีตรู้อนาคตต่อสิ่งนั้นได้
อืม
รู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้
อืม
เห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นกัน
อืม
นี่แหละคือวิชาละดุนนีเข้าใจยัง
อืมวิชาละดุนนีวิชาที่ว่าด้วยเรื่อง เอ่อเร้นลับ
เร้นลับ
เร้นลับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากถาม เอ่อคนที่เป็นอาลุลกะชับทั้งหลาย
อืม
ท่านจะตายเมื่อไหร่
อืม
ถามหน่อยสิ เราก็ไม่รู้นะคนไหนเป็นอาลุลกะชีเนี่ย
เอาอย่างนี้อาจารย์
อืม
ไม่ต้องถามเขาว่าตายเมื่อไหร่หรอก
อืม
เวลากลับบ้านน่ะ
อืม
ขับรถใช่ไหม
เออ
ปิดตาขับ
เออ ปิดตาขับดูที่จะถึงหรือไม่ถึง
ลอง ลองลองสิจะกลับบ้านได้ไหม
ก็ไหนบอกว่าอะไรเห็นทางทางทางลับมาปิดตาก็ต้องเห็นสิเพราะเป็นอาลุลกัชฟี
อ่า อืม ใช่
อืม
ลองลองลองสิ
ลอง ไม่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 เกินกิโลอะ เสาไฟ
หรือไม่งั้นก็สมมุติใครกันแล้วแต่กลับรถเมล์กลับรถสองแถวอะไรเนี่ยอ่าลองลองปิดตากลับบ้านดิ
อืม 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 เอาอย่างนี้ดีกว่าคนที่อยากจะให้คนที่เป็นอาลุลกัชฟีนะมาขับรถเมล์
อืม
แล้วก็บอกผู้โดยสารที่ขึ้นมาข้างหลังเนี่ยฉันเป็นอาลุลกัชฟีนะ
อืม
มองมองเห็นสิ่งเร้นลับทุกสิ่งทุกอย่าง ผมอยากจะรู้นะไอ้รถเมล์คันนั้นจะมีผู้โดยสารขึ้นสักกี่คน
มันมันน่าคิด
อืม
เอาอาลุนกระชับเนี่ย
อืม
สมมุติสมมุติ
สมมุติ
ขับรถเอาไม่ต้องรถเมล์หรอกรถส่วนตัวนี่แหละ
เออ ครับ
แล้วก็ให้ลูกจะมา
เออลูกจะมาที่นิยมชมชอบอะนะ
ลูกศิษย์ลูกหา นั่งอยู่ข้างหลัง
เออ
เอาเอาครูครูขับอาลุนกระชับขับ
อืม
อ่าดูสิถ้ารักกันจริงต้องไปด้วยกันอ่ะ
เออ ครูนี่มีวิชาละดุนนีนะไปไปไปขับรถเดี๋ยวฉันนั่งข้างหลัง
อ่า
ร้อยทั้งร้อยนะไม่มีใครไปกันด้วยอ่ะ
ถ้ารักกันจริงต้องไปด้วยกัน
อืม
นะ
ใครจะไปอาจารย์ดอกกิม
ก็นั่นน่ะสิใครจะไป
รู้ทั้งรู้อ่ะไม่มีใครไป นี่ก็มันเป็นเป็นข้อพิสูจน์ข้อหนึ่งที่เราเราเราเห็นอะไรข้อ ข้ออะไรล่ะ ข้อผิดพลาด
อืม
หรือเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องต่อหลักการของอิสลามโดยชัดเจน
อืม
แต่คนนะนะอาจารย์ดอกกิมเวลามันจะมืดนะนะ
อืม
ใจนะเวลามันมืดบอดเวลาเนี่ยมันยากเหมือนกันนะ
อืม
พูดยังไงก็พูดไปเถอะ
อืม
ก็ไม่เห็นแสงสว่าง
อืม วิชาละดุนนีเนี่ยอาจารย์มุฮัมมัด
อืม
เขาไม่ได้คิดเองนะ
เอาเหรอ
เขาบอกว่ามีบอกไว้มีอ้างไว้ในอัลกุรอาน
อืม โอ้โหขนาดนั้นด้วย อย่างนี้เราเราเราต้องสงบเสงี่ยมคำแล้วนะเนี่ยเพราะวิชาที่เขาห้างเนี่ยมันไม่ได้มาจากไหนมันมาจากอัลกุรอาน
มีบอกไว้ในอัลกุรอาน ใช่
อ่า
อยู่ในสุเราะห์อัลกะฮฟี
เลยรู้แล้วรู้แล้วเนี่ย
อายะห์ที่หกสิบห้าถึงแปดสิบสอง
อืม
ซึ่งพระองค์ได้ทรงมอบวิชานี้ให้กับนบีคอดิร
อืม
นบีคอดิร
เอาต้นเก่งเลยสิเนี่ย
นักซูฟีจึงตีความนะตั้งแต่อายะห์หกสิบห้าถึงแปดสิบสองเนี่ย
อ่า ครับ
นักซูฟีจึงตีความแล้วแบ่งมุสลิมออกเป็นสองกลุ่ม อาจารย์ฟังนะ
อ่า
ออกเป็นสองกลุ่มพี่น้องติดตามนะออกเป็นสองกลุ่มนะ
ครับ
กลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ยึดแนวทางชะรีอะห์
อืม ครับ
หมายถึงนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม
ครับ
นบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ย
อืม
ยึดชะรีอะห์เดี๋ยวเนื้อเรื่องอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวในเดี๋ยวใน
อืม เดี๋ยวว่ากันอืม
ในในในตอนต่อไป
ครับ
กลุ่มหนึ่งก็คือนบีมูซาอะลัยฮิสสลามที่ยึดแนวทางชะรีอะห์หมายถึงนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ยึดแนวทางฮะกีกัต
ครับ
มีต้นตอนะเขาบอกว่ามีต้นตอ
ภายในภายในเออ ครับ
ยึดแนวทางฮะกีกัตเป็นหลัก
ครับ
แต่เขาบอกว่าการที่นบีคอเดตยึด ฮะกีกัตเป็นหลักเนี่ยไม่ได้ทิ้งชะรีอะห์นะ
อืม อืม
อ้าวสมมุติยกตัวอย่าง
อืม
อาจารย์มุฮัมมัดสมมุติเป็นอะห์ลุลกะชับ
ครับ
อาจารย์มุฮัมมัดมีฮะกีกัตรู้วิชาฮะกีกัตแต่อาจารย์มุฮัมมัดไม่ได้ทิ้งชะรีอะห์นะไม่ได้ทิ้งละหมาดไม่ได้ทิ้ง
อืม อืม
บวช
อืม
ไม่ได้ทิ้งฮัจญ์ไม่ได้ทิ้งอะไรนี่แหละรู้ทั้งสองอย่างแต่ยึดฮะกีกัตเป็นหลักโดยไม่ทิ้งชะรีอะห์
อืม อืม
หมายถึงนบีคอเดตเนี่ย
ครับ
รู้ฮะกีกัตโดยที่อัลลอฮ์มอบให้
อืม
วิชาละดุนนีเนี่ยที่เขาอ้างเนี่ย
อ่าละดุนมีอ่า
อายะหกสิบห้าถึงแปดสิบสองเนี่ย
ครับ
อัลลอฮ์ละดุนนีอัลลอฮ์ให้รู้ฮะกีกัตแต่ไม่ได้ทิ้งชะรีอะห์เขาบอกว่าวิชาละดุนนีมีบอกไว้ในอัลกุรอานอายะหกสิบห้าถึงแปดสิบสอง
อืม อืม อืม
ไม่ได้เดาๆนะ
ไม่ได้เดาๆนะอ้างหลักฐานนะเนี่ยมีหลักฐานจากอายะอัลกุรอานในซูเราะห์อัลกาฟีอายะที่หกสิบห้า
มีมี อืม
อืม พูดแล้วก็เหนื่อยใจอาจารย์อับดุลฮะกีม
อืม
วันนี้เนี่ยผมก็อยากจะบอกเหลือเกินคนที่เป็นอะห์ลุลกัชฟีเนี่ยถามว่าหลงยุคเหรอ
อืม
ถามง่ายๆเลยไปถามมันหน่อยสิ ว่าวันนี้ว่าไอ้คนที่เป็นอะห์ลุลกัชฟีนะมันอยู่ในประชาชาติใครเนี่ย
อืม
ถ้าอยากจะเอาก็อยู่อย่างนู่น ไปอยู่ในสมัยนู่นของประชาชาตินบีมูซากับนบีคีเดตไป
อาลูกาชัฟนะ
เออ
ต้องย้อนกลับไปเกิดได้สิ
โอ้โห แล้วก็ถามในวันนี้เนี่ยเราอยู่อยู่ยุคไหนเนี่ย
อืม
เราอยู่ยุคไหนเนี่ยถามว่าคนที่เป็นอาลุลกัชฟีคนที่เรียนวิชาฮากีกัตวิชาละดุนนีเนี่ยแสดงไอ้พวกนี้พวกหลงยุค
อืม
นู่นไปเกิดในยุคนู่น
อืม
แล้วมาอยู่ทำไมยุคนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อืม
ถามว่าวันนี้เราเป็นประชาชาติของใครเนี่ย
แม่น
เราประชาชาติของใคร
อืม
กะลิมอชาฮาดะ
อืม
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ใช่ไหม
อืม
ที่เราปฏิญาณกันน่ะ แล้วตกลงวันนี้เราปฏิบัติชะรีอะห์ตามตามบทบัญญัติของใคร
ขนาดพวก อะห์ลุลกิตาบอาจารย์มุฮัมมัด
เออ ครับ
พวกยะฮูดพวกนอซอรอนบีมุฮัมมัดส่งมูอาซบินยาบันไปเผยแพร่ที่เยเมน
ถูก
ไปเจอพวกอะห์ลุลกิตาบ
อืม
นบีบอกมูอาซเจ้าจงเปลี่ยนแปลงเขานะหนึ่งเปลี่ยนแปลงด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์แต่ไม่มีปัญหาสิ
อืม เออ
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ไม่มีปัญหา
เพราะเขาก็มีกันอยู่แล้วอืม
ใช่เชื่อในอัลลอฮ์อยู่แล้วแต่ทำไมล่ะต้องมุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ทั้งทั้งที่เชื่ออัลลอฮ์แล้วเพราะอะไรอ่ะ
อืม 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 อืม
ก็อิบาดะห์เก่าๆอ่ะอิบาดะห์ในยุคนบีมูซานบีอีซายกเลิกทั้งหมดอิลกอ
อืมอืม
และจำเป็นที่จะต้องมาเคารพ มาเชื่อมาปฏิบัติตามอิบาดะห์ที่นบีวะฮีที่นบีได้รับวะฮีจากอัลลอฮ์
มาปฏิบัติตาม ครับ
อัลลุกิตาบก็ต้องเปลี่ยน
ก็ต้องเชื่อฟังต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนั้นคืออะไรอันนั้นคือหลักข้อเท็จจริงสำหรับคนที่เป็นมุสลิมเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งบอกว่าโอ้ยฉันมีวิชาภายในฉันมีวิชาละดุนนีซึ่งเราได้รับมาจากท่านนบีคีเดตอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นหลงยุคนะ
อืม อืม
หลงยุคนะคนที่เป็นอาลุลกัชฟีหรือคนติดตามทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้นใครจะบอกว่าหลักการที่อ้างเอามาเนี่ยมาจากอัลกุรอานก็ต้องดูด้วย
อืม อืม
ว่าวันนี้หลักการที่เขาอ้างจากอัลกุรอานเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องเล่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าให้เราฟังถามว่าเพื่ออะไรอ่ะ
อืม อืม
เพื่อให้เกิดปัญญาเพื่อให้เกิดข้อคิดเพื่อให้เกิดฮิกมะห์สิ่งต่างๆมากมายแต่วันนี้เราไปเขาเรียกไปพลิกคลั่ว
อืม
คือตัวเองจะเอาไง บทบัญญัติจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่มีหรอกก็เลยต้องไปหาชักจูงเอานบีของนบีคีเดตนบีมูซาอะลัยฮิสสลามมาเป็นมาเป็นบัญญัติมาเป็นข้ออ้างเพราะฉะนั้นแหละเป็นเรื่องที่เป็นจุดบอดของคนที่เป็นอะไรอาลุลกัชฟี นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้พูดคุยกับท่านพี่น้องพยายามคิดและก็ตรึกตรองแล้วก็คิดดูว่าวันนี้เราเป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราอย่าเป็นประชาชาติที่หลงยุคตกยุควะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์